ฮีโร่ตัวไหนจะตีป้อมได้ไวที่สุดใน ROV ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Golden เติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้น ปลอดภัย 100% เพราะใช้เพียงแค่ Open ID นอกจาก ROV แล้วยังมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบ ใครสนใจอยากเติมเกม แอดไลน์มาที่ @goldentermgame อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่มองหาร้านขาย ID เกม ROV ต้องเพจแอดมินต้น TP7 ที่มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน ปลอดภัยไม่มีการโกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank con skin rare เจ๋งๆ เพียบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้ผมจะหยิบเฉพาะตัวละครที่ผมคิดว่าตีป้อมได้เร็วที่สุดนะครับ อาจจะไม่ได้มีครบทุกตัวนะครับ ส่วนเรื่องไอเทมเราก็จะออกไอเทมให้เป็น full damage เลยนะครับ และเราก็มาเปิดตัวแรกกันกับ Omen เลยครับ ตัวละครนี้ขึ้นชื่อเรื่องการตีป้อมอยู่แล้วนะครับ เป็น fighter ที่เราไม่ควรปล่อยไว้กับป้อมเด็ดขาด และ Omen ก็ทำเวลาไปที่ 13 วินาทีเป๊ะเลยครับ ตัวต่อมาก็คือลูกพี่ยอนนั่นเองครับ carry สายลูด บอกเลยว่าในช่วง late game ลูดคนได้แรงมาก ลูดป้อมก็แรงเหมือนกันครับ และยอนก็ทำเวลาไปที่ 15.23 วินาทีครับ มาต่อกันที่พี่ซูก้าอ้วนผิวครับ สำหรับซูก้านะครับ หลังจากใช้ skill มันก็จะตีได้แรงนะครับ และซูก้าก็ทำเวลาไปที่ 19.51 วินาทีครับ และมาต่อกันที่ Kil'Groth ครับ ตัวเต็งในการตีป้อมเลย และ Kil'Groth ก็ทำเวลาไปที่ 13.52 วินาทีครับ และมาต่อกันที่วัยรุ่นเทสดีเอลันดอร์ครับ หลังจากที่กดใช้ skill จะตีออกมา 2 นัดเลยนะ เอลันดอร์ก็ทำเวลาไปที่ 14.45 วินาทีครับ และมาต่อกันที่เอนโซครับ assassin ที่เคี่ยนป้อมได้เร็วและแรงมากๆ เอนโซก็ทำเวลาไปที่ 14.31 วินาทีครับ และเราก็มาต่อกันที่ Elsu ครับ carry ตัวนี้บอกเลยว่าเจาะเกราะแบบ 1,000,000% เอลสุก็ทำเวลาไปที่ 12.27 วินาทีครับ และเราก็มาต่อกันกับตัวตึงสายแท้งนะครับวีโร่นั่นเอง
I'm tired of walking.
และวีโร่ก็ทำเวลาไปที่ 16.22 วินาทีครับ แล้วก็มาต่อกันกับ Violet ลูกรัก GM ครับ Violet ก็ทำเวลาไปที่ 12.59 วินาทีครับ แล้วก็มาต่อกันที่ซานิสครับ หลังจากที่ใช้ ulti มันก็จะตีเป็น True Damage นะครับ ซานิสก็ทำเวลาไปที่ 8.05 วินาทีครับ นอกจากยอนจะซอยป้อมได้เร็วแล้วนะครับ ก็ยังมีเทลอานาร์นี่แหละที่ซอยได้เร็วและแรงเหมือนกัน เทลอานาร์ก็ทำเวลาไปที่ 12.14 วินาทีครับ และมาต่อกันที่เอมิลี่ครับ แม่สาวบ้าคลั่ง เอมิลี่ก็ทำเวลาไปที่ 14.07 วินาทีครับ และเราก็มาต่อกันที่นาคอสครับ สำหรับนาคอสก็ทำเวลาไปที่ 17.08 วินาทีครับ และตัวต่อมาก็คือลูคครับ ลูคก็ทำเวลาไปที่ 16.57 วินาทีครับ มาต่อกันที่ mage assassin อย่างเพนครับ เพนก็ทำเวลาไปที่ 9.45 วินาทีครับ และ assassin อีกตัวหนึ่งครับก็คือวูคองนั่นเอง วูคองก็ทำเวลาไปที่ 17.51 วินาทีครับ และตัวสุดท้ายครับ ตัวร้ายของ DC Joker นั่นเองครับ โจ๊กเกอร์ก็ทำเวลาไปที่ 12.13 วินาทีครับ และนี่คือ 3 อันดับฮีโร่ที่ตีป้อมได้ไวที่สุดใน ROV ครับ และตัวที่เหลือนะครับ ทุกคนคิดว่าตัวไหนยังตีป้อมได้อีกบ้างลองคอมเมนต์ดูครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ